อันนี้เป็นหัวใช่ไหม
จี่หนัง จี่หนัง
โอ้ย
บรรยากาศจี่หนัง แต่ว่าหนาวมันอยากลดแน่แล้ว มันบ่หนาวเท่าเมื่อวานเมื่อก่อนนั่น กำลังได้ที่เลยครับ
มาผม หนังควายเนาะ พี่โน่ เห็นปะ
ของเราครับ
โอ้โห กำลังร้อนๆ เลย มันกรอบครับ
ของเยลลี่ข้างในมันก็ถูกดิ
ข้างในนี่นุ่มมาก
กำลังฟักหนูหวายครับผม
ชิมตามไปด้วย
เอานี่หางเหนียว
หัวหน้าไปใส่ละ
อยู่เฮียนพญาดง
ฮะ
เฮียนพญาดง เฮียนพญาดง
ก่อนหมดก่อนหมู่ดีแล้วนี่ครับ
ของเฮียนพญาดง
บ่แม่นหัวหน้า
จักไปใส่
กรอบมาก
อีหยังของมันเนี่ย
โอ้ยเฮียนเดี๋ยว
ตำละเอียดแล้ว
ก้อยยังบ่ฮะ
ก้อยหนู
หนูหยัง
หวาย หนูอยู่ภูเขาครับ
เออ หนูหวาย
มันสิขมเลยครับ เครื่องในมันคือจังบาง
คือจังบางมันบ่นัวคือกันมันบ่ ไอ้บ่แม่นบ่ มันกินกระดูกเลย พอละ เอาใส่อีก เอาใส่ เอา มันจะบ่นัว
เป็นหยังครับ หลังสิค่อมบ่
หลังสิค่อม
โอ้ย บ่เป็นหยังดอก บ่ตาย
แม่นบ่
ปลาแดกนั่นแนวมันพาหนูอะ
เอา น้ำปลา พริก พริกป่น พริกป่น
โอ้
แดงจี๊ดเลย บดเอาครับ นี่ บด ตำมันบ่ละเอียด
ขั่วแล้วมันหอมเลย
แม่น
กินยาก
ตำเองเด้นี่ บดเอง
มีแต่เด็กน้อยครับ มีแต่ปรุงเผ็ดหลาย
เอา
เด็กน้อย
ใช่ละเฮา น้ำปลาร้าเฮาเนี่ย เออ มาใส่หน่อยๆ พอได้มีกลิ่นหอมๆ นัว
ๆ ตายยังครับ โฆษณาให้เรากันนะ
สิริพร
โอ้โห รสแซ่บ
บ่เอาปลาแดกเฮาเองเนาะ จังหอมเนาะ
มันได้สีหอดตอนพุ่นแล้ว
เอา โอเค เด็ดเด็ดเด็ด
นั่นได้ใส่ข้าวคั่วเด้น่ะ
ยังเลย ทีหลัง ครับ ใส่เข้ามา ข้าวคั่วทีหลังกับหอมนี่
โอ้
โอ้ นี่ คั่วเองมันบ่แหลกกระดอเด้ มันหอม ข้าวคั่วเฮานี่
หอม กรุบกรุบ
ใส่ละทัพพีอยู่ไสล่ะ โอ้ นี่ครับ พี่น้อง ครัวทีมงานลุงทองครับ ก้อยหนู
จักปีแล้วครับ ทีมงานลุงทองนี่เกิดมาจักปีแล้ว
โอ้ หลายปีแล้วครับ
มัดก้านี่มาอยู่จักปีแล้วนี่
น่าจะ 7-8 ปี
โอ้ นี่ดิ ยิบนี่ดิ
ฮะ 7-8 ปีกัน
ด้วยกัน โดนแล้ว โดนนี่แล้ว ของแท้ครับ เขามาตกด้วย ตกลงมานี่บ่ได้กินเลย เสร็จเรียบร้อยครับผม
โอ้ เป็นเนี่ยครับ
ก้อยหนูมาครับ แต่อันนี้เป็นหนูแบบภูเขาครับผม หนูแบบหวาย
ได้มาแต่ไกลบ่ครับ ได้มาแต่ไกลบ่
ได้มาแต่ ภูเขา ได้มาแต่ตลาดครับผม
<laughs>
มาเดี๋ยวโชว์กินพริก
ว่าแม่นได้มาแต่ภู ได้มาแต่ตลาดบ่
เอาพี่
เอาไหม
คนละห้าลูกเร็วๆ
เว้ย กินได้น้ำก่อนนะ
พริกสดห้าลูก บ่แม่นธรรมดา
เฮ้ย พริกอ่อนนั่นน่ะ พริกอ่อน
เออ มาลองเบิ่ง ก็จังว่าให้คนมาลองเบิ่งนำแหม
มันต้องจี้ก่อน
นั่นแหล้ว ไอ้คนฮู้ว่าความเผ็ดมันสิส่ำกันบ่นะครับ กินได้จั่งใดนะครับ มีคนกล้ามาลองนำบ่ครับมื้อนี้ มา เดี๋ยวลองซิมมันก้อยหนูแซ่บๆ ก่อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาที่นี่ ผักกะเดาก็มีครับ จริงๆ น้ำขมได้อยู่บ่
ได้ตัว
อันนมแถมมาครับ
ฤดูนี้ครับ โอ้โห เอิ้นหนูหวายคือกันอยู่บ่ทางนี้ แซ่บมากเลยครับผม มันสิมันกว่าก้อยแง่อีกหน่อยผมว่า ก้อยกะปอมสิมีกลิ่นเอกลักษณ์ดีสุด ก้อยแง่แฮงหอม แต่มันสิเป็นน้ำมันหลาย
พี่น้อง ผักกะเดาหวานก็มีเด้อ
แต่อันนี้แบบ มันจะหอมแบบ เป็นหนูครับ แล้วก็บ่มีกลิ่นคาวมากเลย
เห็นว่าเจ้าอาบน้ำไปเนี่ย นั่น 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 เงียบ แสดงว่าแม่นแท้
เห็นผักตุ่มผักอูแห่งเขา หาเห็ด มาครับ คนทำ มาลองชิมพริกเบิ่งกันนะครับ
ฟ้ามันเป็นตาย้านโพด มันจะหน่วยใหญ่
มานี่ครับ แป๊บนึง เร็วๆ เปรียบเทียบไหม
อร่อยปากลำบากตูด
นะ ซิม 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 ฟ้าโถ มันจะบ่ได้ไห้บ่ครับนี่
ต้องลอง
กินได้ก็ได้แล่นเข้าห้องน้ำเลยเนาะ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวผมเด้อ เอาซ่อนก่อน เอาซ่อนก่อน
นี่โอ้ นี่ยังสิลองบ่
เอาคำละหน่วยได้บ่ครับนี่ เอาคำละลูกเลยบ่
เบิดเลยครับ
โอ้ย บ่ได้
เดี๋ยวเดียวแม่
โอ้ มันบ่แม่นท่าพิสูจน์
ลองเบิ่งว่าเฮาสิแบบ
อู้ มันบ่ได้ครับ ต้องเอาลูกหนึ่งเดี๋ยวพอแห้งแล้วนี่
เอาครับ
ท่าพิสูจน์มันห้าหน่วย โอ้ บ่ได้
เอาสองลูกได้บ่
ว้าว
สองลูกเบิ่งกันนะครับ
เฮ็ดจังได๋ล่ะฮะ จะได้ไปอันนี้เนาะ ขายแต่โลงทองสิบ่ได้ขายให้เจ้าของเองซะบ่ว่าได้นี่
มาครับ สองลูก
ลูกกระป๋อนสิบ่ตามหาบ่ครับ พี่น้อง
ปะทะกันกับไอ้นอแดงน้อย
เอาสองลูกเด้อ
เขาคำใหญ่ๆ ตัว เขาคำใหญ่ๆ ตัว
สายยาโหดเกิน เอาเลยครับ
นอแดงน้อยเด้ สายยาเพิ่น
เอาเขาให้เล่าแน่น่ะ
ท้องแบบเว้ย
เสียบท้องยาวเลยเด้
เข้มบ่ครับ
วางเลยบ่ครับ บ่คือติดต่อเลยบ่ มาครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง
เก็บอาการอยู่นะ
โอ้ เดี๋ยว
กินครับกินเนี่ย
ครับ เนื้อหมูครับ
สู้ได้อยู่ อิบ สู้ได้อยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว น้ำตากำลังไหล ขอเวลาจักบาดเนี่ย
ผักกระเดาของผมครับ
คันสู้บ่ได้แบบนี้บ่ได้กินเด้อนี่ ก้อยหนูนี่ แซ่บพอดี พอดี อมๆ มันส้มพอดีเนาะ เราส้มใส่นิดนึง โอเค โอ้ แซ่บ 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 พี่น้อง
ทางเมืองเขาใส่บักกอกเลยครับ
โอ้ บ่ได้เว้ย สามนี่บ่ได้ เอาสองเนาะ เอาสอง เอาสอง
โอ้ เรื่องคือกันครับจังซี่
ยอมแพ้ ยอมแพ้ บ่ได้ บ่ได้หาวเลย ยอม ให้
ให้เบิ่งอาการทุกวัน
ยอดตูมซาอุครับ เด็ด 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 ครับ โอ้ มาเด้อ ลาบปากลุงทอง แซ่บ เพิ่นก็มาแตะไกลแล้วมาสู่กินเนี่ย โอ้ มาแต่ภูแต่ยโส โอ้ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับลาบก้อยหมูมื้อนี้ โอเคครับ เด็ด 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 ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> โอ้โห